จบบริเวณนี้
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กูจะเปิดตาแล้วนะฮะไม่เปิดซ้ำ บอลมันมีเสียงเด็กมารอกูเลยมันบอกหิว มันมีเสียงเด็กมา ว้ายไอ้บอลเว้ยแม่งกูเปิดตาปุ๊บมาอีกแล้ว บอลโอ้ย โอ้ยกูเข้าร่มแล้ว เฮ้ย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นช้าช้าช้าพี่ช้า
บอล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 กูมาถึงกูนอนเลย ใจเย็นๆนะเรานะกูเรียกรวมพลอยู่ตรงนี้ ต้องเอานมให้กินก่อนนะ
พี่เข้ามาข้างล่างเหรอ
เออไม่รู้มันโผล่มาตรงนี้ มันโผล่มาเองอะมันอยู่ๆก็โผล่มาตรงจุดที่เหมือนเด็กมันจะกินขนมกินนมมึงจำได้ไหมวันนี้กู เว้ย บอลมีเสียงวิ่ง มีเสียงวิ่ง
ได้ดิจำได้ดิ
เดี๋ยว
พี่ได้ยินไหม
ได้ยินอะไรวะ
เสียงหัวเราะหรือเปล่าหรือเสียงอะไรสักอย่างอ่ะ
ไม่ได้ยินอ่ะ แต่ได้ยินเหมือนเสียงวิ่งอ่ะวิ่งเหมือนวิ่งไปทั่วเลยอ่ะเหมือนดีใจอ่ะ ข้างหลังอะไรล่ะ ไม่มี ข้างหลังอะไรบอล ไม่มี ใครครับ บอลมันมีเสียงว่ะ แต่ซึ่งมันอยู่ใกล้กูมาก มันอยู่ใกล้กูมากบอลก่อนนะ บอล มือบนกระจก ไหนวะ มือบนกระจก ว้าว กูเห็น กูเห็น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  เลยดูให้เห็นดู
พี่อย่าให้มันไปอย่าให้มันหายไปเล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 ยไปดูไปดูไปดู
กูรีบอยู่กูรีบอยู่กู บนคือมีอะไรวะบอล บนคือมีอะไร โอ้โหเฮ้ย
คือไกลๆตรงหน้าประตูเกือบหน้าประตูอะ
โอ้โหกูแม่งกูจะช็อกทุกคนนะ เลยค่ะมาเลยนะคะเปิดแล้วนะคะ มาเลยนะคะที่สัมผัสหลอน Channel นะคะพี่คะพี่ขาแต่ที่สำคัญก็อย่าลืมที่เรานะ ผู้ใหญ่ใจดีเราไว้ด้วยนะกับสนับสนุนค่าน้ำมันในการเดินทางเรามานะคะอ่ะลุยกันเลยค่ะมาเลยนะคะสัมผัสหลอน Channel นะคะสัมผัสหลอน Channel อันนี้เปิดให้ดูแล้วนะคะอ่ะเดี๋ยวแชร์เลย นะนี่ แชร์เลยจะได้ไม่เสียเวลานะคะนี่สัมผัสหลอน Channel นะคะเข้ามาแล้วก็กดปุ๊บแบบนี้นะคะกดถูกใจ กดแชร์นะก็พิมพ์ว่ามา แชร์เลยแค่นี้ก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนรายการแล้วนะคะมาค่ะมาค่ะ นี่นะคะเปิดให้เห็นกันอย่างนี้เลยนะคะ สวัสดีคุณอาราแตมาแล้วคุณทินทองมาแล้วคุณแง่คนเดิมมาแล้วค่ะคุณเรียกข้าว่าชินมาแล้วขอแต่ละคนใครตามต่อพิมพ์ว่าตามต่อแล้วก็ขอกำลังใจสักคนละแชร์นะคะสวัสดีพี่ดอนวิทยามาแล้วค่ะต่อค่ะสวัสดีพี่เพนคนมักม่วนมาแล้วแชร์แล้วค่ะต่อค่ะสวัสดีคุณแก้วกิ๊กมาแล้วค่ะแม่ได้จ้าลูกมาเลยค่ะ ยินดีค่ะอาราแต่แชร์แล้วนะคะธีรพงศ์ธีรหม่ำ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 สวัสดีคุณชุมมรมาแล้วก็ต้องอย่าลืมกด แชร์ให้หน่อยนะคะชุมมรนะคะคุณเก๋ลูกหมอพรมาแล้วแชร์แล้วคุณวรังกลแชร์แล้วนะคะพี่เมย์ต่อค่ะแชร์แล้วค่ะมาแล้วค่ะสวัสดีคุณกระปุกใจคาราบาวตามต่อนะคะสายพินแชร์แล้วค่ะคุณปักกวีแชร์แล้วค่ะมาแล้วมาแล้วคุณนักมลมาแล้วอันนี้จะใช้เวลานิดนึงนะคะแต่เดี๋ยวเราจะเดินให้สุดเอาให้สุดถ้าไม่สุดเราไม่หยุดนะคะ สวัสดีคุณแอลค่ะสวัสดีคุณแอลจะไม่หยุดไม่อยู่สวัสดีคุณมงคลเปิดประตูให้เปียงหน่อยสามแชร์แล้วค่ะสรัญญาแชร์แล้วรักแท้รักจริงแชร์แล้วคุณมนุแชร์แล้วคุณสินีสินงามแชร์แล้วคุณน้ำทิพย์สามแชร์แล้วคุณกัญญารัตน์นะแชร์แล้วนะคะมาละมาละ
มาใครยังไม่มาครับมาด่วนเลยค่ะ
คุณชุนมนแชร์แล้วไข่ง่วงไปนอนฝันดีนะคะไข่ไม่ง่วงมาตามต่อกันเลยค่ะพี่เมย์บอกถูกแล้วค่ะมาค่ะมาค่ะอ่ะเดี๋ยวเจอถือตรงนี้แป๊บหนึ่งสิ พี่ๆเพื่อนๆนะคะ อ่ะเมื่อกี้กูลืมโชว์ไอ้นี่เขาเดี๋ยวเขาจะด่ากูเอา
เข้ามาเร็วๆค่ะ
เมื่อกี้นะคะผู้ใหญ่ใจดีของเราที่เราปักหมุดกันไหมนะคะก็อย่าลืมนะคะวีบนี่กูมีการโชว์โลโก้ผ่านให้เขาด้วย นี่นะครับไม่มีใครลอกเลียนแบบเราได้
ไม่มีใครลอกเลียนแบบไม่มีใครทำแบบเราได้
ใช่เพราะเรามันหนึ่งเดียวนะคะ
เพราะเรามัน
เวบมีการขึ้นลงได้ด้วยเวบ ขึ้นลงขึ้นเอาเข้าออกเข้าออกเวฟอย่าลืมนะคะแล้วบอกเขาว่ามาจากโรงเรียนผี
ค่ะค่ะค่ะขาผม
ไปเลยไปเลยไปเร็วมาเร็วๆมาเร็วๆรออยู่แล้วเนี่ยรออยู่เนี่ยคนอื่นเขารอ
มาด่วนๆครับมาด่วนๆเร็วๆครับ
เร็ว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 มาเร็วเร็ว
มาเลยครับ
มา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 
สัมภาระ Channel ครับผม
มามาสามารถหลอน Channel ไวๆเลยค่ะมาเลยค่ะมาค่ะมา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 
มาม่าจำช้า
มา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 โอ้791ท่านอย่าช้าค่ะมา
มาเร็วๆค่ะมาเร็วๆค่ะ
มา มาจะมาจะไหนแหม่มาก็มาจะมา
ไม่
แม่ มาเหอะ เร็วๆค่ะตอนนี้เท่าไหร่แล้วคะสัมผัสหลอน Channel
พี่ก็ โอ้ย
100อัน
40
ตอนนี้สัมผัสหลอน Channel 100กว่าท่านแล้วนะคะ140ท่านแล้วมาเลยค่ะ
ตามมาเลยค่ะ
ตามไปเลยค่ะตามไปเลยค่ะ700กว่าท่านตามไปเลยค่ะสัมผัสหลอน Channel นะคะสัมผัสหลอน Channel นะคะตามไปเลยค่ะไป ลุยดีกว่าค่ะ เอาอยากค่ะพี่คะพี่ขา
มายังคะ
พี่คะพี่ขามายังคะ โอ้โหบอกเลยกูละเสียเวฟเสียเวฟ มากันหรือยังคะพี่คะพี่ขา
มาด่วนๆเลยค่ะ
หนูจะลงแล้วนะคะหนูลงแล้วนะคะมันเกินชั่วโมงหนูแล้วนะคะพี่ขาเกินชั่วโมงหนูแล้วนะคะหมดเวลาไปนานแล้วนะคะ752ท่านไปเลยนะคะกูว่าหลับคือไหมที่ยังไม่ย้ายอ่ะหลับ เดี๋ยวกูปลุกก่อนแป๊บนึงนะ สู้ ตื่นเดี๋ยวไปดู
แม่เดี๋ยวหนูช่วย
ฮะ อ่ะ ขยะ น่าจะตื่น น่าจะตื่น
ลั่น
กูว่า
ลั่นห้อง
ถ้ายังไม่ตื่นก็มันจะพูดยังไงละเอามาสัมผัสหลอน Channel เดี๋ยวนี้เลยนะคะสวัสดีค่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 ะ ลงเครื่องนี้แล้วแป๊บนึง เดี๋ยวต่อเลยเดี๋ยวต่อเลยพี่คะมาเลยค่ะมาไวๆค่ะมาไวๆมาเลยค่ะ
มาไวๆหน่อย
มาเลยค่ะ เหี้ย เพลงเหี้ยอะไรเนี่ย มา มาค่ะมาค่ะ มานะคะพี่ค่ะพี่ขาเอามาเร็วค่ะนี่ต่อเพจกันแบบนี้ไปเลยให้รู้จักเราไปเลยว่าเราคล่องแท้ คล่องแท้แท้ว่านะนี่ของจริงกูนี่ของแท้ กูจะบอกเลยว่ากู ต่อแน่ๆมาค่ะนะคะใครยังไม่ได้ไลค์ใครยังไม่ได้นะคะมาเลยนะคะ มาหรือยัง ลุยดีฝ่า พร้อมไหมคะทุกคน พร้อมไหมคะพี่บอลลุยเลยนะ เวลามันไม่เยอะนะพี่บอล ฮัลโหล
โอเคโอเคได้เต็มเหนียว
น่าจะเหนียว
เต็มเหนียวไปเลย
เอาเต็มเหนียวไปเลยเค เต็มเหนียวไปเลยเหลืออีกเกือบ20 นาทีต้องลุยราคาไปค่ะ ดำดิน
ไปไปไป
อะไรอะเสียงอะไรอะ เสียงอะไร เสียงอะไรอะ
ในห้อง
เฮ้ย มึงอย่าบอกว่าเป็นเสียงขยับจากในห้อง เอาที่ขาดำดินค่ะ โอ้ยขาแข็งเลยค่ะคุณแม่เราอยากจะบอกว่าคุณแม่ขาแข็งขาแข็ง
เอ๊ะพี่20 นาทีเนี่ยตอนนี้พี่อยู่ตรงไหนพี่ไปถึงสุดทางไหม
ไม่น่าจะถึง
20 นาทีเอาให้สุดเลยนะให้สุดทางเลยนะ
น่าจะ ได้ดิไปดิ
จัดไป
มันท้าทายว่ะมันท้าทายว่าเราไปไม่ถึงสุดทาง ขอคนละแชร์ก่อนดีกว่าขอคนละแชร์แล้วพิมพ์มาพร้อม
พี่อยากดูสุดท้ายไหม
อยากดูสุดทางพิมพ์คำว่าลุย อยากดูสุดทางพิมพ์คำว่าลุย
พี่อยากดูสุดท้ายสุดท้ายครับ
สุดท้าย <laughs> สุดท้ายนี่คือบทชีวิต
พี่คุยกับไอ้ที่
ฮะ
ของเขียงเนื้อเหรอ
เขียงเนื้อ ไม่ใช่เขียงเนื้อ
ยัง
<laughs> ยังไม่หยุด
แบนยัง
ยังแบอันยังเล่นอยู่ไม่ได้
แบน
แบอันเอาไงอ่ะเอาไงอ่ะเดี๋ยวเจอกันบอกเดี๋ยวเจอ
ครับ
บอกเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันไปลุย300วันนั้นของพระเจ้าคนละแชร์ต้องแชร์พี่ลุยครับ ไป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 สุดทางเอาให้สุดทางใครไม่ได้กดถูกใจขอกำลังใจด้วยกันกดถูกใจด้วยนะคะ เจอหน้ามึง ใครเคาะ
ใครกระดอกกระแดะ
ใครกระดอกกระเดงงงแงงงแงในหัวใจเธอ นั่นไง ดำดินขาลูกเขาเรียกลูกกับค่ะดำดิน แต่คุณแม่นะไม่ไหวละ
มาทั้งคู่ก็โดนทั้งคู่
เอาโดนทั้งคู่ละคะโดนทั้งคู่ก็ไปสิคะอย่ากลัวค่ะ สาธุดวงจิตดวงวิญญาณถ้าวันนี้กูไลฟ์เกินเที่ยงคืนจะมีใครด่ากูไหมแต่กูบอกเลยไม่เอากูหลอนสาธุดวงจิตพิมพ์ว่าลุยสักหนึ่งคอมเมนต์ได้ไหมคะหรือพิมพ์คำว่าโอเค โอเคนะ
หา
นะคะ เดินไป
ดำปือ
ปักหมุดอะไรปักหมุด ไอ้บิงก็ได้ค่ะปักหมุดไอ้บิงเลย ปักหมุดบิงไปเลยค่ะแอดมินไปค่ะพอพี่บิงเพื่อนเขาสนับสนุนมาเราก็อย่างน้อยก็จะมี ลูกก็จะได้มีไปกิน นะเป็นไรป๊าป๊ามีผู้ใหญ่ใจดีวันนี้เดินไปเลยค่ะ สาธุดวงจิตดวงวิญญาณสัมผัสหลอน Channel พี่ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ เดินไป เธอมึงไม่ได้โดนดำดินมึงไม่ได้โดนใช่ไหม บอลมีเสียง มาจากปลายทาง เดินไปเลยสุดเลยไปเลย
ดำปือ
ไปเลย
รีบบอก
รีบ walk walk ไปรีบ walk walk รีบ walk โอ้ยใจเย็นๆลูกรีบ walk walk เดี๋ยวไปบ่ถึง รีบ walk walk
เดี๋ยวไปถึงแล้วจะออกมาทันนะวอล์กเร็ว
walk ไปเดี๋ยวจะออกไม่ทันไปให้ถึงเอาให้สุดก่อนเอาให้สุดดันให้สุดก่อนลูกเรา เย้ฮัลโหล เฮ้ย Happy New Year มันรู้ได้ไงว่า Happy New Year Thailand
โอ้ยจะปีใหม่อีกแล้ว
ไม่ใช่มันไป Happy New Year Thailand คือสงกรานต์ไง แสดงว่าฝรั่งมันต้องเคยมาอยู่ ที่นี่มานานมากมันถึงได้รู้ว่า Happy New Year Thailand Hello Happy New Year ได้ยินว่าไทยแลนด์มันบอกว่าไทยแลนด์ ไอสัตว์มันรู้ได้ไงวะ เดินไป สาธุดวงจิตดวงวิญญาณ Hello Thailand ไอเฮียเป็นใบแม่ง
Hello อยู่ ดูไบเหรอ
ดูไบยาวเนาะ
อยู่ดูไบป่ะ
No ไม่ใช่ดูไบมันบอกไม่ใช่ดูไบ มันบอกมันไม่ใช่ดูไบมันเป็นดูกิ่ง
มันเสียว
เสียง telephone yeah telephone home เฮ้ย เข้าไปดู มีเสียง กูได้ยินเสียงฝรั่ง เป็นเสียงคนต่างชาติแน่นอน 100% foreigner not the Thai people yeah it is for foreigner yeah ยังไม่ใช่คนไทย ไม่ใช่คนไทย เฮ้ย มันถล่มลงมาห้องนี้
ไม่เคยเล่นหรอ
หรือเฮ้ยเราไม่ได้เล่น
จำดื้อ
ทุกคนดูครับ
ใครเล่นอ่ะ
ทุกคนดูเหล็กขยับครับ มีการขยับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับของแท้ มันเฮ้ย
แล้วเรา
มันมีการขยับเหล็ก
เหมือนมีคนอยู่อย่างเงี้ย
ใช่
ดึงอยู่เงี้ย
มันดึงทำท่าดิทำท่าดิ
เนี่ย
มันดึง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 ตึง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 ดึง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 เมลอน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 เลยตึงจับจับเมลอนยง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 เลย ได้ไหม นั่นไงนั่นไง ไฟมึงเองมึงตกใจอะไร
อ๋อดอกอันนี้มันติด
อ๋อ เขาเรียกว่าดอกลีลาวดี
ดอกลีลาวดี
yes ดอกลี อันนี้ดอกลีลาก็ดีแต่มึงลีลาดีไหม ดีแน่ กูบอกเลยรับสาย แล้วมึงดูสิใครขยับ พี่ยังขยับอยู่เลยค่ะ ขยับไหมมึงส่งให้เขาเห็นเงาดิ นี่คือการขยับเองนะคะไม่มีใครแตะนะ แล้วมันเป็นอันนี้เป็นเหล็กใช่ไหมอันนี้เหล็กไหม
ใช่
อุ้ย เฮ้ยมันมีแมลงอะไรอ่ะ
แมลงวี
แมลงวีแต่อันนั้น
ใช่
แล้วไอ้นั่นมันขยับ
เนี่ย
เมื่อกี้มีเงาขาวๆผ่านกูไป พี่คะหน้าหนูเมื่อกี้มีเงาขาวๆผ่านลอยไปค่ะ ของแท้ แท้ค่ะ489ท่านขอกำลังใจคนละแชร์สองแชร์เฮ้ย ไม่รู้เรื่องเลย กูบอกเลยไม่ร้อนเลยไม่ร้อนเลย
รีบไปให้สุดทางไหม
ไปให้สุดทางแล้วเดินออกดีกว่าปลอดภัยเลยปลอดภัยเลยเดินไปสุดทางไปเลย ไป มีเสียงค่ะ เดินให้สุดทางแล้วออกก่อนค่ะวันนี้
อย่ามาแต่เสียงจีจ้า
อย่ามาแต่เสียง511ท่านของเราจากคนละแชร์ต้องแชร์นะคะ ร้องโหย เจอดำดินมันมีเสียงแบบร้องโหยหวนมาด้วยพี่เขาบอก จริง มันเป็นเสียงแบบร้องโหยหวน ของแท้ สวัสดีพี่จารุวรรณนะครับไป
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ใครร้องหาหวยอะไรนะ
ไม่ใช่หำหวยเอ้ยไม่ใช่หำเอ้ยโหยหวน
ระวังตอปอนะ
หวน
โหยหวน
เสียงแบบ เสียงมันมาจากตรงไหนอะมันมาจาก
เชียร์แม่ง
นู่นเหรอ
โคตรน่ากลัวเลยแม่งมาจากแถวนู้นน่ะ มาจากข้างหน้า 100% พี่จ้าใครไม่ได้กดถูกใจขอกำลังใจด้วยการกดถูกใจหน่อยนะจ๊ะตอนนี้สัมผัสหลอน
แล้วก็ไป
Channel ฝากกดติดตามกดถูกใจกันด้วยนะคะ500กว่าท่านกดถูกใจอยู่286ท่านแชร์ยังกดถูกใจน้อยมากเลยค่ะที่รักคะ
ไอ้ ไม่รู้ว่ามันมีอะไรไงเราไม่ได้ถามเขาไง
แต่ป้าแกบอกกูว่าตรงสระว่ายน้ำถ้าเดินไปทะลุไป ตรงนั้นมีอีกมีดวงวิญญาณ ชัด
นั่นไง นั่นไงนั่นไง
บอล ได้ยินไหม แบต
ได้ยินได้ยินได้ยิน
หมด แบตหน้ากล้องก็หมด แบตไฟหน้ากล้องก็หมดไฟมือถือก็หมดเดินไป รีบเดินให้ถึง
ใกล้สุดแล้วพอดีใกล้สุดยังอีกพอดี
ไปจะถึงแล้วจะถึงแล้วแป๊บนึงขอให้ถึงก่อนเอาให้สุดเอาให้สุดมาแล้วเอาให้สุดอย่ากลัว
เหมือนมีคนเลยอ่ะเหมือนมีคนคุยอยู่เลยอ่ะ
เดินไปค่ะลูก มีใครคุยอ่ะ
มีเสียงอ่ะ
สาธุ ใครคะ นี่ดำดินมากับดำปือนะคะ
น้ำนี้กับน้ำปืนมาเยือนนะจ๊ะ
มาเยือนแล้วค่ะไม่กลัว
มา
เฮ้ย มันบอกอะไรมะละกอเดี๋ยว อะไรมะละกอกูฟังไม่ทันเดี๋ยวกูฟังไม่ทันแดกมะละกอแดกมะละกอแล้วโอ้ยเดินไป
กินลีลาวดีไปก็เปล่า
แดกลีลาวดีไหม
ของน้อง
กูได้ยินมะละกอมะละกอ จะเจอแสดงว่าต้องมีเสียงอะไรเดินลงไปเลย มันต้องมีทาง เนี่ยตรงนี้ที่เรายังไม่ได้ไปเนี่ย แล้วกูเห็นธงมันขยับจากตรงเนี้ยเนี่ยเขาบอกว่า ถ้าไปจากบริเวณนี้ตรงเข้าไปอีกโอ้โหพี่ดูอีกหลายไร่อะพี่ผมบอกเลยเดินอาทิตย์หนึ่งไม่หมดจริงๆมีใครจะทำหนุนรายการผมไหมผมแม่งอยากมาเดินทุกวันเลยแต่ผมไม่มีตังค์ไง มีใครสนับสนุนค่าโลไหมเจอเฮ้ย
เฮ้ย
ใคร
ใครอ่ะ
เดินไปดูดิวิ่งไปดูเลยเข้าไปดู มีเจ้ากูเห็น ดำดินเดินไปเลยดำดินเดินไปเลย
อะไรเมื่อกี้
มี เมื่อกี้เหมือนมีใครเดินตัดเป็นเงาดำๆเดินตัดไปตรงนี้
อะไร
แบต
เฮ้ยดูดีๆดูดีๆ
กูมันไม่รอดแล้วไงหน้ากล้องกูก็ไม่เหลือแล้วไง เดินไป ไป มีเสียง
พี่ระวังพี่ระวัง ระวังระวังมันล่อระวังมันล่ออีก9 นาทีผมบอกก่อนนะอีก9
เฮ้ย
นาทีนะ
หรือมันจะล่อให้เราไปทางนึง
นั่นนะดิ
เอ้ยแต่เราลงทางนี้เราเดินย้อนกลับได้ เดินสวนกลับ
ได้ยินไหม
ได้ยินมีขยับ หรือมันจะล่อให้เราอยู่นี้ ไม่เราต้องเดินออกเดินตรงนี้แหละลงไปเลย
ไปไหน
เชื่อกูเดินลงไปเลยข้างบนที่แม่งน่ากลัว เดี๋ยวว่าข้างบนน่ากลัวเลยสัตว์ข้างล่างก็น่ากลัวด้วย
เฮ้ย
เฮ้ย ไอสัตว์เดี๋ยวได้วิ่งกูว่าเดี๋ยวได้วิ่ง เฮ้ย เจอขยับใช่ไหม ขยับใช่ไหม
ใช่
เสียงเด็กร้อง เจอมีเสียงเด็ก มีเสียงเด็กร้อง มาจากสระน้ำ
เฮ้ยเฮ้ย
ได้ยินป่ะได้ยินป่ะ ได้ยินไหม ของแท้ ของแท้แท้ว่า อ
ทำไมมันเหมือนเรา
อก มันล่อให้เราเดินเนี่ยมันจะพยายามล่อให้เราไปบอล
เนี่ย
มันเหมือนพยายามจะล่อให้เราไกลออกไปจากที่จอดรถ มันจริงๆนะเว้ยมันพยายามอย่างนั้นนะ
หยุด
อย่าหลงตามพี่อย่าตามอย่าหลงตาม
เนี่ยได้ยินป่ะนั่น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 น่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
อย่าหลงพี่อย่าหลง
บอล มันเหมือนมันจะล่อ
เดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยวไม่ทัน
เจอ
มันเหลือ7 นาทีมันเหลือ7 นาทีเดี๋ยวไม่ทันพี่
ออกก่อน
อย่าไปตามอย่าไปตาม
ตั้งสติ ตั้งสติแล้วออกก่อนอย่างเดียวเข้าใจป่ะ เลี้ยวขวาลงปุ๊บแล้วขวาไปอย่างเดียวไปลง เชื่อป๊าไป อย่าเสี่ยง ขวาไปเลย ขวาไปก่อนออกข้างนอกให้ได้ก่อน ไม่คุ้มไม่คุ้มไม่เราไม่ได้มีสปอนเซอร์ไม่ได้มีผู้ใหญ่ใจดี พี่เพื่อน location นี้ผมจะบอกเลยเวลาผมมา location นี้ผมชอบมาก แต่ เชี่ยบอล ได้ยินไหม ได้ยินไหมบอล ข้างหน้ามันเหมือนจะไม่ให้เราออกเลยอ่ะ
มืดตึ๊บเลยเหมือนเขาโอ
ถูก้
ย
เฮียมืดตึ๊บเลย
กูแล้วท่านเนี่ย
ไปดิ อันนี้ถ้าปิดไฟนะพี่
โอ้ย
ตึบป่ะพี่
ไม่เอาเอ้ย
ไปเจอไม่เอาเสียงไม่เสี่ยงไม่เสี่ยงออกเชื่อกู
มันไม่ออกมาเลยออกมา
ไปออกไปก่อน เสียงร้องไห้ผู้หญิง
อย่าไป
อย่าวิ่งอย่าวิ่งอย่าวิ่งไม่เอาไม่เอาไม่เอาอย่าวิ่งอย่าวิ่ง มีเสียงร้องไห้ผู้หญิงบอล มีเสียงร้องไห้ผู้หญิง
ไม่ไหว
ของแท้เลย
ไม่ไหว
แท้เลย
ระแวงหมดเลยอ่ะ
มีเสียงร้องไห้ผู้หญิงเดินไปเดินไปส่องไฟไปนี่มึงเอาไฟมาเดี๋ยวกูส่องให้มา
ระแวงหมดเลยอ่ะ
ถือ กูเองไป เดินตามมา
ใช่ไหม ใช่ไหม
ใช่ใช่มีเสียงมีเสียง ไป สัตว์
ออกอันตรายวันพระพี่
ออกเจออันตราย มันเอาจริงละมันเอาจริงละเพราะวันนี้วันพระ วันนี้วันพระเจ้อ
โอ้โห
อย่าเด้อ เมื่อกี้กูเห็นเหมือนมีใครนั่งอยู่ทางขวามือ ไอ้เหี้ย
ออก
เดินดิเดินดิไป เฮ้ย กูไม่ได้โดนเดินออกเลยเดินออกเลยเจอดินดำดินอีดำดินเดินออกเลยไม่ไหวแล้วดำดิน อย่าห่างกันดำดินอย่าห่างกันอันตรายดูพื้นด้วยดูพื้นด้วย ไปป้าส่องไฟส่องให้อยู่เดินไป เดินไปค่ะดำดิน ดำปือเดี๋ยวดำปือเอาไม่อยู่ใจเย็นๆใจเย็นๆนะคะ อย่าเด้อ อย่าเด้อ โอ้ยเสียวเว้ยเก่งไปหมดเลยเว้ย
มองไม่เห็น
กูกลัวแม่งเปิด
มองไม่เห็น
กูกลัวมันเปิด มันเปิด มันเป็นไปไม่ได้ ออกเถอะ ออกเถอะเสียงใครโทรศัพท์มา
เนี่ยฟัง
เสียงใครโทรศัพท์
ปืนไม่เอาแล้วไม่เอา
เสียงอย่าวิ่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 ง
ไม่เอา
เสียงใครโทรศัพท์ได้ยินป่ะ
ไปออก
ออกมีเสียงโทรศัพท์บอล
โอ้
โคตรเดือดโคตรเดือดเลยข้างในอ่ะ
ไม่
ข้างในเดือดเลย โทรศัพท์ลั่นเลย ได้ยิน ข้างบนมีเสียงโทรศัพท์อีกสองรอบ
นะ
ถอยก่อน
ผมว่ามันต้องการเข้าไปอีก
มันต้องการให้กูเข้าไปข้างใน
เชื่อผมป่ะ
เชื่อไหม มันเหมือนมันพยายาม
นี่ไม่เอาแล้วเหลือแค่4
มันเหมื
นาที
อนพยายามลากให้กูเข้าไปข้างในอ่ะ จริง มัน
เนี่ยเรา มันแบบนี้ไง
เฮ้ย
ชอบไง
ใคร บอ
มันพยายามจะหลอกล่อเราพี่พยายามหลอกล่อเราออกมาออก
ลมีเสีย งเดินจากข้างบนแล้วก็มีเสียงโทรศัพท์ด้วย เป็นเหมือนเสียงโทรศัพท์ จะเจอได้ยินไหม
ไม่ต้องผมมองออกเลยออกเลย
ออกเจอ2 นาทีถอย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 2 นาที ถอยก่อนถอยก่อน2 นาที ไปเจอระวังระวังระวัง แป๊บนะครับพี่พี่โทษนะคะใครไม่ได้กดถูกใจขอกำลังใจด้วยการกดถูกใจกดติดตามกันด้วยนะคะใครมาเข้ามารับชมแล้วนะคะการกดถูกใจคือกำลังใจที่ดีนะคะนะตอนนี้305ท่านนะคะที่กดถูกใจอีกประมาณ300ท่านไม่ได้กดเลยนะคะก็ มันกดถูกใจก็ไม่เป็นไรนะคะไม่ได้ผิดอะไรนะคะไป เฮียเก่งที่หาย พี่เอ้ย เอาตรงๆละค่ะ ถอยค่ะไป ถอยค่ะ สาธุดวงจิตดวงวิญญาณ อยู่ตรงนั้นแหละไม่ต้องตามกูมา หิวชิบหายไป บอกเลยค่ะ เราขึ้นช้าเพราะมี น้องๆFC มาขอถ่ายรูปนะคะก็เลยช้านิดนึงนะคะ ก็เลยบอกน้องๆว่าไม่น่าจะทัน เอาไว้วันอื่นแล้วก็อึ๊บไปค่ะ เดินค่ะ เดินค่ะดำดิน ดำดินเอ้ยเก่งไปหมดเลยดำดิน เฮ้ย สุดเฮ้ยดำดิน มีคนยืน
มีต้อนรับก่อนกลับด้วย
มีส่งด้วย มันมีส่งด้วยบอล มันมีคนส่งด้วย เดี๋ยวเร็วดำดินเหลือ2 นาทีต้องรีบปิดก่อนไปไปไป โอ้ย แป๊บนะคะ โอ้ยปิดก่อนดำดินอ่ะ เอาของวางก่อนปิดเลย ปิดตรงนี้อย่าไปปิดไกลพอเราเปิดแถวนี้ ปิดตรงนี้พอเราเปิดตรงนี้ ปิดเลยนะพี่นะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังปิดธัมมังปิดสังฆังปิดข้าพเจ้าขอปิดด้วยนะโมพุทธายะปิดด้วยนะมะพะทาปิดด้วยเท้าตตุรบาลทั้งสี่ข้าพเจ้าขอประทานอนุญาตเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าช้าดวงจิตดวงวิญญาณทั้งหลายที่นี่สัมภเวสีทั้งหลายอยู่ที่นี่ข้าพเจ้าขอประทานอนุญาตเจ้าที่ทางขออนุญาตปิศาจที่นี้ด้วยนะโมพุทธายะสาธุ สาธุสาธุ กราบขอบพระคุณทุกท่าน500 กว่าท่านนะครับ นะคะที่เข้ามารับชม กดถูกใจอยู่ให้372ท่าน ได้ยินป่ะ ได้ยินไหมชัดไหม แชร์399นะคะขอบพระคุณนะคะใครแชร์ให้ก็กราบขอบพระคุณทุกคนนะคะ ได้ยินใช่ไหม เฮ้ย ชัดดี เหมือนเดินมาส่งเลยแต่เดินมาไม่ได้อ่ะ
อยู่ตรงนั้นเลย
เนี่ยอยู่ตรงเนี้ยแต่เดินมาไม่ได้อ่ะพี่คะเหมือนเขาเดินมาบริเวณนี้แต่เดินมาไม่ได้
ไม่ต้องมา
ข้องแท้แท้ว่า ข้องแท้ไหม อ่ะไม่เป็นไรเจอ ดำดิน ค่ำคืนนี้เนาะพวกเราก็มีไลฟ์สดพวกเรานะครับทุกไลฟ์นะก็ต้องการเพื่อให้ทุกคนเชื่อว่าโลกหลังความตายมีอยู่จริงนะคะ ไม่คิดไม่ดีทำไม่ดีพูดไม่ดีไม่ทำบาปนะเจ้าคะนะพูดง่ายๆคือไม่ทำคนอื่นเขาเดือดร้อนและที่สำคัญนะเจ้าคะคิดดีทำดีพูดดีกันไว้ดีกว่านะคะ นะเดี๋ยวก็ตายแล้วนะคะ แล้วเอาไม่ใช่เราก็ไม่รู้จะตายวันไหนเพราะฉะนั้นก็ขอแค่อยากให้พี่เพื่อนนะคะมีความสุขมารับชมพวกเราแล้วก็รับชมด้วยความสุขความบันเทิงมารับชมพวกเราแล้วก็สนุกสนานมีรอยยิ้มนะมีรอยยิ้มมีความสุขนะคะส่วนใครที่เข้ามาดูแล้วมาเกลียนเข้ามาดูแล้วไม่สนุกก็เลื่อนผ่านเถอะค่ะ เพราะพวกเราก็ไม่รู้จะทำยังไงให้คุณมารักเราคนรักเรายังไงเขาก็รักคนไม่รักยังไงก็ไม่รักนะพี่นะเข้าใจค่ะนะโอเคนะคะขออนุญาตส่งพี่ๆทุกท่านเข้านอนฝันดีราตรีสวัสดิ์และพรุ่งนี้เราพบเจอกัน สามทุ่มครึ่ง เวลาเดิมค่ะสวัสดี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 ค่ะ